FXZ Mixer ออกตัวดีขึ้น ให้กำลังต่อเนื่องมากขึ้น สวัสดีครับ ผมเซลล์หนุ่มอีซูซุน่านนะผม
สวัสดีครับ ผมเซลล์มานพอีซูน่านครับ
วันนี้เราสองคนนะครับก็จะมาพา FC ทุกๆท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับพี่ยักษ์ใหญ่ของเรา
ครับ FXZ นะครับมิกเซอร์นะครับตัวนี้เลยครับผม
เป็นครั้งแรกนะครับของรถบรรทุก 10 ล้อโม่ปูนนะครับ FXZ ที่ใช้เครื่องยนต์ 6UZ1 Euro 5 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ ZF นะครับ แรงแบบไม่มีสะดุด
ครับผมขึ้นเขาสบายมากครับ แรงไม่มีสะดุดนะครับ ใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เรื่องประหยัดน้ำมันของอีซูเราสุดยอดอยู่แล้วนะครับ
และที่สำคัญนะครับ ตัว Isuzu FXZ Mixer Euro 5 Max นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย ทุกรุ่นช่วยลดต้นทุนและไม่เพิ่มภาระให้ผู้ประกอบการ
FXZ Mixer กำลังออกตัวดี ลุยได้ทุกไซต์งาน มาพร้อมเฟืองท้ายขนาดใหญ่ อัตราทด 6.143 แรงบิดสูง กำลังขับเคลื่อนเต็มพิกัด แรงแกร่งทนทาน บรรทุกหนัก ตอบโจทย์ไซต์งานไซต์โหดๆ พร้อมลุยทุกหน้างาน ไม่ว่าจะหนักแค่ไหน ก็มั่นใจได้ทุกรอบ
FXZ Mixer ออกตัวดีขึ้น ให้กำลังต่อเนื่องมากขึ้น Isuzu King of Truck Euro 5 Max ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียทุกรุ่น